เอาทีละ
กินแล้ววะ
ขึ้นขึ้นมันจ่อน้อยว่ามันนี่มันท่ออะไรนี่ ท่ออะไรหรอวะนั่นนี่ได้เลย
เออ เออ
ได้แล้วนะ
จับเลยจับเลย
จะแบบใดก็ได้หรอวะนะ เอา
แกะกล่องเครื่องตัดหญ้าก่อน ดี ตั้งเครื่องตัดหญ้าขึ้น
ว่าคือบ่เห็นหัว
โอ้กันยกให้มันเห็นเลยเนาะ
โอ้ยเห็นว่าคักหลาย
ตั้งเครื่องตัดหญ้าถึงมาก มันบ่ตรงปกกะ ที่ส่งคืนเป็น ส่งคืนได้เพราะว่าเฮา มันบ่มันบ่ตามสเปคเฮา ต้องเบิ่งเครื่องมันซะก่อน ราคาเอาแม่นหน่อยๆเด้ ราคา ราคา มันเป็น เครื่องจังหวะ ใจเย็นๆ ปาดโลดแล้วเนาะ
ฟาดแล้วแหละ
แต่ละปีละปีลงทุนขนาดพี่น้อง ว่าลงทุนก็บ่ได้
มือมันนี่เหรอ
ฮะ
มือมันนี่
มือมันหยัง
มือจับเล็ง
เอ้ยใจเย็นเบิ่งตัวมันก่อนนะ ง่ายแบบ ต้องดูเช็คดูเครื่องมันก่อน แล้วเอามาใกล้
<laughs>
อยากเบิ่งใกล้ๆเหรอ
บ่ เอาโลด
มีกล่องเลยพี่น้อง แกะกล่องใหม่ปาดเลยแบบทันใจ โอ้
แม่นบ่
สวยงามมากเลย
แม่นบ่สี่นะ
ต้อง ปัญหาเรื่องโอ้
มีเบิดนั่นแหละก็ครบเครื่องหมดเลย
โอ้โห สวยงามมาก โยม นี่ ตัวใส่ขั้นมัน
ตรงปกบ่
ตรงโป๊กตรงโป๊ก
ยาทายเลย
เดี๋ยวบ่ยาแล้วเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเอา เขาเห็นตัวนี้แล้ว เนาะ
เออ
โอ้มันแถมจานแบบนี้ก่อน
เอามาเราจะไปตัดหญ้าตัวนั้น จานมนบ่
ยังบ่ทันได้เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งให้ก่อน
ทำจานมนสิเอา ทำจานคือไปเรื่อย
โอ้นี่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 
เออได้การมาสิเอาตัวนี้
เออ ให้จาน
วัดตัดบ่ได้แล้ว มันบ่ได้แพงได้ของเราสร้างก็ตามปกมันนะ
คือใบคือใบมีด ครบชุด
ครบ
ญาติโยม
เรียบร้อย
เดี๋ยวเอา
เบื้องแขนมัน
เอาลงเบิ่งเดี๋ยวก่อนบ่ เอาตัวนี้ลง ลงไว้มืออื่น
อื่นก็บ่ประกอบแล้ววันศิล
วันสินเนาะ คลัม
<laughs> แต่ว่าเอามาส่งก่อนวันสิ้นเลยเดี๋ยวนี้
วันนี้เช็คเช็คเบิ่งแขนกันญาติโยม แขนก่อน แขนซ้าย แขนนั่นนี่
บ่มีปัญหานะแขนนะ คำตัวนี้ส่งปกก็โอเคแล้วนี่ โอ้ยเขาบ่ส่งซีซัวดอก
เออเขาก็เสียแล้ว
โอ้สี่นาทีแล้วเด้
ยามัน เป็นหยัง
บ่เป็นหยังได้ผู้อยู่เฮือนอยู่นี่
โอ้ย เกี่ยวอย่างเลย ถ่ายเอาคลิปเนาะ อันนี้คือ คุ้ยมัน โอ้เขาเห็นขันเนาะ
ไว้ก็ห่อเนาะ แบบยานลูกแบบยานของลูกค้าซื้อเคยเนาะ เข้าเป๋าบ่
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ยแขนยาวดีเนาะ
โอ้คักขนาด การพี่น้อง คักแล้วคักแล้ว อ่ะเดี๋ยวมืออื่น ต้องที่ประกอบไปเบิ่ง จ่ายเงินเพิ่นก่อน สองพันห้าวะ อ่ะ
เจ้า
จ่ายตังค์อ่ะจับให้นะ
ใส่ใส่ว่ามีปัดปัดนั่น
เอออย่าปากเดี๋ยวจะบอกให้ฟังให้
โอเค อ้าว
ให้มันเห็น
ก็นะ
จ่ายค่าอันเรียบร้อยอย่าไปเฮ็ดมันเด้อ
ครับหนึ่ง
เครื่องตัดหญ้าย้อนจะบ่ต้องโก
โอ้ยบ่
ถ่ายอยู่
โอ้ไทยนั่นเนาะ
เอออ่ะ นี่ จ่ายเรียบร้อย สองพันห้าเครื่องใหม่
โอ้ ไอ้เชียงใหม่
อ่า เครื่องใหม่
อ๋อถ่ายวิดีโอผมก็ลืมเห็น ผมลืม
นี่ สั่งเครื่องใหม่ญาติโยมเครื่องตัดหญ้า
อ๋อครับ อืม สองห้า
เฮา ว่าที่แรกไว้ไปซื้ออยู่ร้านก็เลยสั่งเอาเห็นอยู่
อ๋ออยู่ร้านสี่พัน
เห็นอยู่เห็นอยู่นี่มันคักเดี๋ยวมื้ออื่น หาเบิ่งมื้ออื่นโอ้มื้ออื่นเป็นวันพระ
บ่ได้ประกอบ
สิบ่ได้ประกอบพี่น้องหลังวันพระ เอาโศกเอาไส้มัน
เอาเอาเอา
รับโศกรับไส้มันก่อน
วันพาก็ยาแล้วเนี่ยครูประกอบ
พระบ่ได้ประกอบหรอ อ่ะถ้าเบิ่งมื้ออื่นแนวใดคันใจฮ้อนก็ จังสิประกอบให้เบิ่งเพราะว่า
ใจฮ้อนกับมันแรง
เพราะว่ามันเครื่องใหม่มันอยาก อันนั้นแน่ได้มันอยากลองของใหม่ เครื่องตัดหญ้าก่อนบัด ตัวนี้เขาก่อนนี่ เห็นแล้ว
ก็ได้ค่อยมันนั่นเขาไปขั้นน็อตใส่รถ ลูกก็ไปขั้นน็อตใส่ซื่อ
มันสิโก้ตัวเลยวะ
เขา
ตัวนั้นเด้มันนี่นี่เด้มันก่อนมัน
นี่น็อต
นี่วะ
ก้อนน็อต
เออพอกัน
เครื่องตัดหญ้าว่าไปประกอบ
แล้วหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
ไว้น็อตมันน่ะ เอาไป
กินของคือเหลี่ยมมันได้
เดี๋ยวหู้มันเขาหู้มันก็โอเค เอาเอาน็อตเขา น็อตเขา
ก็เป็นอยู่ขโมย
โอ้ยอยากบอกอยากบอกหมู
หมูบายน้ำซื่อๆ
เนี่ยยังมึงเบิ่งนำเนาะ
อืม
อย่าให้หมูเบิ่งน้ำ คันเขาในการ
ไว้
มันค้นมันได้น่ะ
ของแท้เขาได้นี่นั่นเหมือนของเทียมในฮอนด้านี่
เบิ่งคือมันใหญ่ขึ้นตัวเก่าใหญ่ขึ้นตัวเก่า
บ้านนี้นั่น
ฮอนด้าเด้เนี่ย
ฮอนด้าได้ตัวนี้นั่น
เนี่ยเด้
ฮะ
ฮอนด้าได้นี่
เออเขาส่งมาพี่น่ะ
เออขันใส่มันเข้าแล้วบ่จะพอเฮ็ดมันซึม
นี่เครื่องฮอนด้านี่
แต่มันหลมหูมันแม่น
บ่แม่นของปลอมได้ตัวนี้นั่น
อืม
ของแท้ได้นี่ฮอนด้านี่ คำของเรียนแบบมันบ่มีได้นี่ฮอนด้านี่
เขาบ่ติดใส่บ่
โว้ยเขาบ่ให้ติดได้
บ่
ตัว
โลโก้เขาพิษขึ้นใต้นี่จับหัวได้เขานำทันนี่
เขาจับหัวบ่เขาจับหัวเลย เขาจับเขาตรวจ
โลโก้บ่
เออนี่
เขาตรวจสอบเขาจับหัวเลย
โอ้
ได้ได้ของแท้ละบ้านนี่ฮอนด้าเลยส่งเลยนี่
คันเอาไปใส่โลโก้บ่ได้เลย
ไว้เขาจับเลย
วาย
ส่งของมันบ่ได้เขาจับ
แต่ยูทูบเบอร์เนี่ยซื้อของเขามาเนี่ยมันรีวิวเส้นเขาจับหัวอีกได้ ยูทูบเบอร์นั่น
ตรวจสอบ
คันสิมารีวิวอันนั้นเขานั่นบ่
เออเนี่ยมาทายมันก็เนี่ยผิดได้นี่
เขา
อันบ่แม่นของเขามันบ่
เออ
เออ
เห็นบอกเขา ช่อง ยูทูบ เขาเขาจะ จะบอกเป็นโลโก้สลากให้เบิ่งเลย เขาสิห่อไว้นี่กินอันนี้
ที่ตั้งแต่แขนมันพี่
โอ้ยของแท้โอ้ยมันนั้น ฮอนด้าโดยตรงเลยตัวนี้
เขาให้มันตึงมือแล้วกัน
ไอ้ก็สี่พันกว่าอีกดอกเนาะ
ว้ายมันคนละที
อืม
คนละอันเลยแหละ
เริ่มบอกพันดาเขาแปดพันวะ
กอพันรวมถุงมือนี่
แพงเลยผมเอาเอามาเนี่ยแก้วกาแฟ
มันมันใส่พิษบ่จักมันใส่กล้องพิษให้บ่จักนี่
หัวแขนมันขนาดอยู่
ได้อยู่
บ่บ่พื้นเครื่องนี่
ได้แล้ว
ยำเสื้อกล้องให้พิษมันเอาจีบกล้องพิษเดี๋ยวนี้
ยาดอก
หมดพิษก็ยาอะไรได้ดีเขาเลย
แต่ว่าบุญของเขา
อืม
เพราะว่าหมานแล้ว
อืม
มีแน่มันไรเนาะ
บุญแขนกับฮอนด้าน่ะแขนมันติดไว้เลยโดยตรงมันนี่ โลโก้ตัวนี้หมดติดไว้เลยนี่
ว่า
มาแล้ว
เขาอันนั้นเลยวะ
มันจะเกี่ยงเป็นเหล้าเลยเนี่ยมันสี
มามา
ของแท้สองคนหาเนี่ย เต็มราคา
โอ้ใบเดียวมาละ
ใบเดียวนะ
คือใบมีด อยู่ในในช่างขันจะเผาขันเบิด
อืม
ขันให้มันบ่นี่ขัน
ไหลไหล
มันเงียงเลยขันแน่นเท่าเดียว สลาดนี่กว่า โอ้ นี่ไปเอาเขารถอันเดียวรถบ่ได้ต้องขันเขาไปทีละ
ของแท้ผู้ได้ของมาให้น่ะ เบิ่งก็
โลโก้
ติดมัน
ติดโลโก้
ของเทียม
ไอ้แท้เลย
แล้วว่าเรียนแบบแล้วของ
มันเลียนแบบแล้วเรียนแบบ
ตึงจะก่อน
ว่า
ตัวนี้เขาก่อน
เห็นว่าของที่นั่น
เขาไปกวนมันตัวนั้นน่ะบ่ใช่มีปัญหาหรอกตัวนี้
บ่แม่นเขาใส่พายเลย
สายแล้ว
ฮอนด้าเขาว่าฮอนด้าบ่แม่นเขาใส่พาย
ต่างกันแน่นอน
สายพาย
มามันจะมาได้นี่คือกันเนี่ย
สายพายมันขวบมาเลยได้ฮอนด้านะ
ของเออคนนี้เขาเขาจัดสุดตัวนั้นมาเขาต้องหา
ยิบกล้องให้พิษไว้ครับ
เออ
ดีของเขาหรือว่า
ตึงมือครับ
ไว้
ซึ่งมันบ่ใส่นี่ก็บ่บ่ใส่ปัญหา
โอ้กาแฟเย็นแล้วกำลังกินเถอะเนาะ
อ๋อตึงคักแน่นคักหลาย
แน่นเหรอมันยังบ่
บ่ค่อยดอก
บ่ครบได้นี่นะ
แล้วบ่ครบเลย
นี่ปีกตัวนี้มันบ่มี
แล้วใส่ตัวเกาะ
บ่ มันกินน่วงมา
มันบ่มีปีมันใส่มันมีใส่สาย
ใช้สายก้อเลย มันมีปีก
บ่แต่กล้องมันมีหรอก
เออมัน นี่เด้มันละ
เด้สาย มาเลย
เดี๋ยวเขาเฮ็ดมันซุมนี่นะ เฮ็ดหยังแล้วเขาใส่มันบ่ใส่ปัญหานี่ เอาซุมนี่
แขนมือก่อน
อันนี้บ่ใส่มีปัญหาหรอกอันนี้มันถอดตัวที่เขาซุก
หมุนหมุนเอาซะก่อนหมดเสียง
มันบ่ใส่มีปัญหาหรอก
หมุนหมุนงัดขึ้นมา
ตัวนี้มันสิยากยังเขาเฮ็ดอันนี้พอแห้งอันนี้ตั้งขึ้นนี่เขาก็มันมีขอบมันว่าก็หมุนลงเลย <laughs> มันมาสิยากเลย
พอพอ ชี้ตัวนี้บ่ออกบ่ออกเลย
บ่ได้แล้ว
ไปเลยวันพอ
บ่ได้
เตอตัวเตอตัวเตอ
เดี๋ยว เอาเขาเอาเขา
บ่บ่บ่มันบ่ได้ตัวนี้
ตัวเตอ
พี่ตัวพี่ตัวพี่
ตัวเตอพุ่น
ตัวนี้มือจับมันตัวนี้
บ่เบิ่ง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 
บ่ได้ครับบ่หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้
อย่าเฝ้าไปเฮ็ดมัน
เอาพี
เอาออก่ เออไปเฮ็ดมันหยังตัวนั้นโอ้ยอันหลังนี่บ่เข้าใจเนาะ
จับแขนเลย
เดี๋ยวจังเฮ็ดมันความตรงมันนั่น
บ่อยาก เออบ่อยากเอาออกเลยแล้วนอนเนี่ย
เอาบ่ได้เอาออกสุดตัวนี้เข้านี่สุดตัวนี้เข้าเห็นมันนี่
เดี๋ยวก็ว่าตัวนั้นก็ได้
เขาเห็นบ่เที่ยงเขาเห็นเที่ยง
อย่าพาทิ้งมันมันบ่ยากดอกอันเที่ยงบ่เที่ยงกัน
เข้ากันก่อนนะ
เอาเอานี่เข้านี่เอานี่เอาเข้านี่ นี่ เออตั้งขึ้นจักเตือ
ทุกเข้าไปคุมกันหมดเลย
จังหวะแล้วอยากให้มั่งออก
ต้องคุ้มกันนะ
จังสิหูมั่งออกแกะออกก่อน
บ่คุ้ม บ่คุ้มกันนะ
หันออกนอน
โอ้ยก็คุ้งกันเลยเนี่ยนะ
คุ้งแล้วเอาคุ้งก็หันเขา
อ่ะคันก็เลยตัวนี้
หันเขาคางไหนคางหนึงก่อน
แสดงเขาก็คุ้งนะ ก็คุ้งกันเลย
เรายกตัวนี้ขึ้น
ครับครบบังคับเองมันเนาะ
เออ มันบังคับให้มันเนาะ
พูดข้างพูด
เบิ่งคักก็ว่าก็ใบคู่มือมัน เขาก็ว่าประกอบบ่ถูกเลย
อืม ถืออยู่ มันอยู่ข้างขวาตัวนี้ห้อง ตัวกำห้อง
ก็ไม่ได้อยู่ข้างซ้าย
คนที่ช้าก็อยู่
บรรยากาศฝนตกปล่อยปล่อยบ่ตกปล่อยปล่อยตกแห้งเติบได้ญาติโยม อาจารย์ก็มานั่งอยู่ตกกากระต๊อบน้ำร้อนของเรานี่ มากันนอน ต๊อบน้ำร้อนเห็นไหม ตก วันนี้อาคิดว่าสิตกเบิดมื้อมื้อ วันนี้เป็นวันพระซ้ำนะ วันพระสิบห้าค่ำพอคือเกี่ยวหญ้าอยู่ทางบนท้องฟ้าขาวหมดเลย ออกสีเพิ่นเกี่ยวหญ้า ตามสายฝนเลย เกี่ยวหญ้าไปให้งัวสารวัตรเงิน รถเกี่ยว <laughs> เปียกแล้ว ทนได้เพิ่น บรรยากาศ มานั่งอยู่เตากาน้ำร้อนเหมือนเดิม